จาก ผู้มีใจบุญทั้งหลายครับผู้ใจบุญทั้งหลายเนี่ยอยากได้อะไรจาก สังคมบ้างตอนนี้นะครับ
อุปกรณ์การแพทย์ค่ะสาย suction แล้วก็แผ่นรองถุงมือค่ะ
เพราะตอนนี้ราคาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
ก็เลยอยากวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ เพราะว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเกิดจากได้นะ
คือแต่ว่าก็ป้านั่นแหละแต่ดูก็เลยน้องซึ่งมันจะทำให้ไอ้นั่นร่างกายอ่อนแรงไปหมด
อืม
คือ เหมือนกับบังลมคือเหมือนโฟดนั่นคือมันก็นี่ไปไล่ทวนเร็วซึ่งมันทำให้การหายใจไม่ก่อยโปร่งเพราะว่าตีหมอก็พูดง่ายถูกวิธีจ้างไงน้องแจ๊คแต่ว่าเราอยู่
ตอนนี้ยกได้บ้าง
เนี่ย เดือนปันนี้นะ
อืม
เดือนทางเดือนบน
ยกขึ้นได้ไหมยกข้ายกได้เลย อืม
กลางนี่ไม่มีแรงกลางนี่พอยกแรงมั้ง
อืม อืม
เพราะผีไม่บอกว่าเราออกจากโรงพยาบาลก็คือไม่ได้ไม่มีคือในเป้าอย่างรักที่จะอุ้ยหรือไม่รู้ทวงแต่โดยที่แกว่าตัวติดบ้านแกมาจ่ายก่อน แต่ตั้งแต่นั้นก็คือไม่ได้นั่นอยู่ที่ไม่ได้จ้อง เลย
อันนี้ยืมของกับนั่นเลยนะ ยืมของคนด้วยมาพื้ม
มัน
ก็เตี้ยวแกอย่างดีอยู่มั้งตัวชั่วโมงเรือ
นั่นเนี่ยปีนคือเต็มตั้งไว้อยู่มันน่ะมัน
เวลาปวดเวลา นะจังว่า
ครับ ตกเส้นละ8 บาท
นั่นนี่
แต่ว่าในลาซาด้าถูกกว่า
โชคป่า
อืม
เพราะ
อันนี้ก็ขึ้นแล้วจ้ะเลยก่อน160
อืมตอนนี้เริ่มขึ้นช่องร้อยกว่าแล้ว
ขึ้น175
แต่ร้านวันก่อนนั้นมีบนไปซื้อทุกร้านทุกวันหน้าตีหน้าทำเสื้อเลย
อืม รักชันนี่ต้องจ่ายวันหนึ่งกี่เส้นได้ ก็
เปลี่ยนที่กี่เส้นได้เราจ่ายประมาณ10สักสามคืนกัน10 เส้นตึ้งนะ10 เส้นตึ้ง
10 เส้นถึงเส้นแต่ไรได้
อันในถ้าว่าเจอในตั้งในราคาร้านคือ170 บาทแต่ถ้าว่าเจนี่คือ250คือก็ลดเร็ว
อืมต่อเส้นใช่ไหมครับ
ใจมาต่อมา
ต่อมัดอันนี้
อืม
14ซึ่งนู้นตุ้งเดียวน้องแจ๊กเดียวจากเดี๋ยวนู้นอื่นรอยว่าเดี๋ยว150เดียวตุ้งเดียว
อืม อืม
มันใหญ่นั่นเลย
อืม
อันอุปกรณ์ของโรงเรียนนี่ มีว่าถ้าคือบอกว่าถ้ามีก็นี่ เราต้องล้างแป้ทุกวันน้องตีโก้ซึ่งเราต้องเปลี่ยนทุกวันปรากฏไปเลย
อืม
ผลยาผลเลยนี่ยาผลนี่เลยไปหนู น้องขึ้นนั่นเองหมานี่ นี่พวกทำดีเลยนี่คือก็คนไข้เป็นนี่น้องไหนนี่ ไปตามแม่หมอว่ามาตัดผมไม้มันมาตัดให้ครั้งเดียวปีเดียวไม่ตายเรียน
มันปั่นเปื้อครับถึงได้เป็นแบบนี้
เลื่อนลมในสวน
ครับ
ซึ่งรักษาแต่ว่าหมอไม่รู้คน ที่โรงพยาบาลกระบี่ ซึ่งก็แต่ว่าเพราะว่าวันนั้นก็เจ็บที่คอคือนอนไม่ได้ ซึ่งไปหาหมอปี ที่หมอตะกนซึ่งหมอตะกนแนะนำให้ไปหาหมอวิจิตรอันแรกก็ได้รู้ซึ่งก็ไป เอ็กซเรย์ที่หมอวิจิตรซึ่งก็ หมอวิจิตรว่าไปหมอว่าไปวชิระซึ่งก็ ไปก็ไปวชิระแกต้องไปวชิระก่อนซึ่งไปวชิระก็สักครั้งสองครั้งได้เอ็กซเรย์ก็ ไม่ได้นั่นไม่ได้ผ่า
ผ่าไม่ได้เห็นสภาพ
ก็ไม่ผ่าเพราะเห็นสภาพก็เลว
หมอไม่รับ
ไม่จ่ายคือคนไข้
เห็นสภาพโรงพยาบาล
เห็นสภาพโรงพยาบาลเลยคือไม่รับไม่ได้ ว่างมีได้ผ่าก็เดือนเหลืออยู่ 3 เดือนเหลือลูกหมอ บอกว่าได้กลับมานี่กลับมาวันที่ 2 มีนา